ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นางวารุณีไพศาลธนวัฒน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรีนำสมาชิกของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกิจกรรมปลูกผักกินเอง มีเหลือแบ่งปัน โดยกิจกรรมปลูกผักกินเองมีเหลือแบ่งปันได้รับแรงบันดาลใจ และต่อยอดมาจากการศึกษาดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้โก่งธนูโมเดลจังหวัดลพบุรี ได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องของหลักการทรงงาน บวร บรม ครบ อันหมายถึงบ้าน ที่น้องประชาชน ผู้นำท้องถิ่น ท้องที่ราชการ และภาคผู้นำศาสนา แนวทางการดำเนินโครงการในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในเรื่องของการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตนเองของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล และที่สำคัญที่สุดที่เป็นต้นแบบทำให้โด่งดังไปทั่วคือโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน และการส่งเสริมชักชวน ส่วนราชการและสมาชิกร่วมเป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง